แสงอะไรสักอย่างสะท้อนมากระทบที่ตานะคะ เป็น แหวนเพชรค่ะทุกคน ถ้าเกิดว่าไม่มีเจ้าของมารับเนี่ย เธอจะ อยากรับไว้เองไหม พอเขาถามเราก็บอกว่า สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับปายในช่อง Damjang'sdiary นะคะ วันนี้ก็มีเรื่องจะมาเล่าให้ทุกคนฟังอีกแล้วค่ะ ก็เป็นเรื่องราวต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่ปายได้เล่าให้ฟังไปว่าโดนขโมยกระเป๋าสตางค์เนาะ นั่นแหละค่ะ ทีนี้หลังจากนั้นไม่นานนะคะ ประมาณไม่ถึงเดือนก็เกิดเรื่องดีๆขึ้นกับปายนะคะ ในระหว่างที่ปายไปวิ่งออกกำลังกายเนาะทุกคนมันเป็นช่วงหน้าใบไม้ผลิพอดีหิมะละลายใกล้จะหมดแล้วนะคะ แต่ว่าตามริมถนนก็ยังมีหิมะหลงเหลืออยู่เนาะนั่นแหละค่ะ ก็ในระหว่างที่ปายไปวิ่งออกกำลังกายนะคะ ก็มี แสงอะไรสักอย่างสะท้อนมากระทบที่ตานะคะ เราก็ ตอนแรกก็ไม่ได้เอะใจก็คิดว่ามันเป็นแสงของหิมะนะคะ เพราะว่าเวลาหิมะ โดนแสงอาทิตย์เนาะมันก็จะเงาเงานะคะวับวับเงาเงา เรียกว่าอะไรอะ เหลี่ยมๆนะคะ ทุกคนนั่นแหละค่ะ ก็ มันก็กระทบดวงตาเราเราก็คิดเอ๊ะหิมะหรือเปล่า แต่ว่าพอวิ่งเข้าไปใกล้มันเอ้าทำไมมันมาจากจุดเดียว ก็ไปดูทีนี้ก็ปรากฏว่าเป็น แหวนเพชรค่ะทุกคน <laughs> ไปวิ่งออกกำลังกายแล้วก็เจอแหวนเพชรตกอยู่ข้างทางค่ะทุกคน ไปก็เลยเอ๊ะอะไรวะใช่ของจริงหรือเปล่า ก็เลยหยิบขึ้นมาดูนะคะ ปรากฏว่ามันก็มีตัวอักษรที่อยู่ตรงเรือนแหวนนะคะ ก็ปรากฏว่าเป็นของจริงนะคะ ทุกคนไปก็แบบ ทั้งตื่นเต้นทั้งตกใจนะคะ ว่าอยู่ดีๆก็เก็บ แหวนเพชรได้ มันก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคน จะคล้ายๆของปายเลยก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นเพชร เม็ดเล็กๆเรียง แต่ว่าของปายก็คือมีแค่6เม็ดนะคะ แต่ว่าในแหวนวงนั้นมันก็จะมี6เม็ดแล้วก็เรียงเรียงอย่างนี้นะคะ นั่นแหละปายก็เก็บมาค่ะทุกคนทีนี้ก็ เล่าให้พ่อบ้านฟังนะคะ แล้วก็คุยกันกับพ่อบ้านว่าเดี๋ยวต้องเอาไป ที่สถานีตำรวจนะคะเผื่อเจ้าของเขาตามหาเขาก็จะ ได้ของเขาคืนไปก็เลยเอาไปที่สถานีตำรวจค่ะ คือที่นี่นะคะ ถ้าเวลาใครเก็บอะไรได้ของมีค่า หรือว่าถ้าใครทำของอะไรหายก็จะไปติดต่อที่สถานีตำรวจนะคะ คนเก็บได้จะเอาไปไว้ที่นู่น แล้วก็ คนหาก็ไปหาที่นู่นนั่นแหละค่ะ ทีนี้ไปก็เอาไปนะคะ ทุกคนแล้วก็เอาไปที่สถานีตำรวจพอไปแล้วเขาก็ ซักถามนิดหน่อยนะคะ ว่าเจอที่ไหนอะไรยังไงเสร็จแล้วเขาก็จะถามค่ะทุกคนว่า ถ้าเกิดว่าไม่มีเจ้าของครบกำหนดเวลาแล้วไม่มีเจ้าของมารับเนี่ย เธอจะอยากรับไว้เองไหมของชิ้นนี้อย่างนี้นะคะ ตอนนั้นนะไปก็ไม่รู้มูลค่านะคะ ทุกคนก็ไม่ได้คิดไม่ได้อะไร พอตำรวจเขาถามแบบนั้น เราก็คิดว่าไหนๆเราก็จะทำความดีแล้วนะคะ เราก็ไม่เอาดีกว่า พอเขาถามเราก็บอกว่าอ๋อไม่เป็นไรไม่เอาให้พวกเธอเอาไปขายแล้วก็เอา เงินไว้ใช้ประโยชน์ในทางราชการดีกว่านะคะ เราก็สละสิทธิ์ตรงนั้นไปก็บอกเขาว่าไม่เอานะคะ พอกลับมาถึงบ้าน เล่าให้พ่อบ้านฟังแล้วก็ เพื่อนฟังนะคะ เขาก็ งงๆกันว่าพ่อบ้านก็บอกปกติเขาก็ถ้าไม่มีคนมารับคนเก็บได้เขาก็เอานะเธอทำไมเธอไม่เอาล่ะ <laughs> ก็ ตอนนั้นเราคิดว่าคือมันไม่ใช่ของเราอะค่ะทุกคนถึงเราจะเก็บได้แต่ว่าเราอยากคืนเจ้าของเขาแต่ว่าถ้าเกิดว่าเจ้าของเขาไม่ไปรับเอาก็ ให้เขาเอาไปขายแล้วก็เอาเงินไปทำประโยชน์ดีกว่าอย่างอื่นเนาะยังไงมันก็ไม่ใช่ของเราอยู่แล้ว ถ้าจะทำความดีก็ทำให้สุดไปเลยไม่ต้องแบบว่าเอากลับคืนมาอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นคิดเนาะก็ไม่รู้ว่า ไป โง่หรือบ้าหรืออะไรก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าก็นั่นแหละค่ะก็ ไม่รู้เหมือนกันว่ามีเจ้าของไปรับหรือเปล่า เรื่องราวก็ประมาณนี้ค่ะ ทุกคนก็จำได้เป็นอะไรเป็นสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นนะคะ หลังจากที่เรามีความซวยไปโดนขโมยกระเป๋าสตางค์ไปเนาะ ก็นี่แหละค่ะมา เล่าเล็กๆน้อยๆแชร์ประสบการณ์ให้ทุกคนฟังนะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ปายด้วยนะคะ ทุกคนไม่มีเวลาถ่ายวิดีโออะไรจริงจังเลยต้องขออภัยเพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่กดติดตามมานะคะ ยังไงก็จะไปพยายามถ่ายคลิปนะคะ ตอนนี้ก็ที่ฟินแลนด์อากาศเริ่มดีนะคะ แดดออกแล้วก็หิมะเริ่มละลายแล้วเนาะก็หวังว่าเดี๋ยวจะมีวิดีโอมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกัน อย่าหาว่าไปบ้านนะคะ ทุกคนมายืนตากแดดถ่ายวิดีโอคือ <laughs> พอแดดออกแล้วอากาศมันดีก็อยากมา ซึมซับเอาความอบอุ่นเอาวิตามินดีนิดหน่อยค่ะทุกคนยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ไปก็มาเล่าให้ฟังเล็กๆแค่น้อยๆแค่นี้นะคะ ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ